เล่นเกม Roblox สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะมาเล่นเกมกัน เกมนี้มีชื่อว่าเส้นตรงยามค่ำคืนหรือ Straight Night ดูจ้ะ แล้วก็น่ากลัวอยู่นะ เดี๋ยวขอ หมุนอัตโนมัติก่อน Straight Night โอเคเล่นเลย ไปคนเดียวดีกว่า ขี้เกียจรอละค่ะ วัน ไปแล้ว กำลังโหลด ค่ะ โหลดแล้ว โอเค
ลมเย็นพัดมาเบาๆแสงจันทร์ส่องเข้ามาในเงา ถนนยาวไกลไม่มีสิ้นสุด ฉันคนเดียวกลางทางอันมืดมน ไฟหน้าสาดไปข้างหน้าแต่ดูเหมือนว่าเส้นทางไม่ไปไหน
ก็
ถนนเงียบงันไม่มีใครแค่เสียงเครื่องยนต์และใจที่เต้นระทึก
ไม่มีอะไร โอ้
เสียงเงียบเกินทุกอย่างมีความมืดที่ลึกล้ำแสงไฟถนนมันเริ่มหายไปเส้นทางนี้
และอย่าเล่นตอนตีแล้วดีนะนี่มัน 6 โมง 6:30 ดีนะไม่เล่นตอนตี 30ตี 3 ที่คือด้านๆแหละ
ไปสู่ที่ไหน ลอยอยู่ในความฝันที่ฉันอยู่ในเส้นทางนี้ ไม่มีที่ให้หยุดพักใจ ถนนที่ไม่มีวันสิ้นสุด
ไม่มีใครเดินมาใช่ไหม
ข้างทางเงียบเย็นเยือก ลมเย็นพัดมาเบาๆแสงจันทร์ส่องเข้ามาในเงาถนนยาวไกลไม่มีสิ้นสุด ฉันคนเดียวกลางทางอันมืดมน ไฟหน้าสาดไปข้างหน้าแต่ดูเหมือนว่าเส้นทางไม่ไปไหน ถนนเงียบงันไม่มีใครแค่เสียงเครื่องยนต์และใจที่เต้นระทึก
และใจที่จะระทึก โอ้
เสียงเงียบเกินทุกอย่างมีความมืดที่ลึกล้ำ
ดีนะไม่ มีอโนมาลี
แสงไฟถนนมันเริ่มหายไป
ยินดีด้วยคุณได้ไปสวรรค์ชั่วคราว
เส้นทางนี้ ไปสู่ที่ไหน
เป็นเวลา1วัน
ลอยอยู่ในความฝันที่ฉันอยู่ในเส้นทางนี้ อยากหยุดแต่ไม่มีที่ให้หยุดพักใจ
โอ้ ใครซื้ออีก
ถนนที่ไม่มีวันสิ้นสุด
ไปสตาร์ทเถอะ
ทางเงียบเย็นเยือก ในเงามืดมีบางสิ่งที่แปลก เหมือนเงาดำเคลื่ที่ต่างแต่มองไม่เห็นเป็นอะไร
จริงเหรอ
ไฟหน้าฉายไปข้างหน้า แต่มองไม่เห็นทางที่ไป เสียงลมพัดผ่านหน้าต่างเหมือนเสียงกระซิบที่ไม่เคยรู้จัก เสียงเงียบเตือนทุกอย่างในความมืดที่ลึกล้ำ แสงไฟถนนมันเริ่มหายไปเส้นทางนี้ไปสู่ที่ไหน ลอยอยู่ในความฝันที่ฉันอยู่ในเส้น
ขนาดเห็นเสือเรายังวิ่ง แต่ถ้าเห็นผีเรากรีดลั่นบ้านเลยอะ
ลมเย็นพัดมาเบาๆแสงจันทร์ส่องเข้ามาในเงา
ไม่วะ เงาเงา
ถนนยาวไกลไม่มีสิ้นสุด ฉันคนเดียวกลางทางมืดมน ไฟหน้าสาดไปข้างหน้าแต่ดูเหมือนว่าเส้นทางไม่ไปไหน เงาเงียบมันไม่มีใคร
ใจ
แค่เสียงเครื่องยนต์และใจที่เต้นระทึก
ออกเสียงหัวใจกับใจเต้นระทึก โอ้
เสียงเงียบเตือนทุกอย่างในความมืดที่ลึกล้ำ
โอ้
แสงไฟถนนมันเริ่มหายไปเส้นทางนี้ ลอยอยู่ในความฝันที่ฉันอยู่ในเส้นทางนี้ อยากหยุดแต่ไม่มีที่ให้หยุดพักใจ ถนนที่ไม่มีวันสิ้นสุด ข้างทางเงียบเย็นเยือก ในเงามืดมีบางสิ่งที่แปลก เหมือนเงาดำเคลื่อนที่ต่างแต่มองไม่เห็นเป็นอะไร ไฟหน้าฉายไปข้างหน้า แต่มองไม่เห็นทางที่ไป
วายสงสัยตาย
เสียงลมพัดผ่านหน้าต่างเหมือนเสียงกระซิบที่ไม่เคยรู้จัก เสียงเงียบเตือนทุกอย่างในความมืดที่ลึกล้ำ
เสีย ต่อไป
แสงไฟถนนมันเริ่มหายไปฉัน
ถ้าเกิดมีอะไรผิดปกติไป
ไปสู่ที่ไหน
Yes ตี 3แล้ว
ลอยอยู่ในความฝันที่ฉันอยู่ในเส้นทางนี้ อยากหยุดแต่ไม่มีที่ให้หยุดพักใจ ถนนที่ไม่มีวันสิ้นสุด
ตีเช้า
ขับต่อไป ขับต่อไป เส้นทางนี้ไม่มีจุดหมายแค่ฉันกับทางตรงที่ไม่มีจุดจบ หลงอยู่ในฝันที่ไม่เคยจางไป
ตี 3แล้วใกล้เข้าตี 4ตี 4พอตี 5ตี 5แล้วก็6 โมง6 โมงแล้วก็7 โมง7 โมงก็ช่วงเช้าเลย
ลม เบาๆแสงจันทร์ส่องเข้ามาในเงาถนนยาวไกลไม่มีสิ้นสุด ฉันคนเดียวกลางทางมืดมน ไฟหน้าสาดไปข้างหน้าแต่ดูเหมือนว่าเส้นทางไม่ไปไหน
วายสงสัยต
เงาเงียบงันไม่มีใคร
แถวแถววัดเราอาจจะเจอผีพายก็ได้
แค่เสียงเครื่องยนต์และใจที่เต้นระทึก เสียงเงียบเตือนทุกอย่างในความมืดที่ลึกล้ำแสงไฟถนนมันเริ่มหายไปเส้นทางนี้
มีแสงฉาย
ไปสู่ที่ไหน วันในความฝันที่ฉันอยู่ในเส้นทางนี้ อยู่แต่ไม่มีที่ให้หยุดพักใจ
Yes ตี 5แล้ว
ถนนที่ไม่มีวันสิ้นสุด ข้างทางเงียบเย็นเยือก ในเงามืดมีบางสิ่งที่แปลก เหมือนเงาเริ่มเคลื่อนที่ต่างแต่มองไม่เห็น
เราต้องมีตาหามีแววไหม
เป็นอะไร ไฟหน้าฉายไปข้างหน้า แต่มองไม่เห็นทางที่ไป
ต้องมีตานะ
เสียงลมพัดผ่านหน้าต่าง
มี
เหมือนเสียงกระซิบที่ไม่เคย เสียงเงียบเตือนทุกอย่างในความมืดที่ลึกล้ำ แสงไฟถนนนั้นเริ่มหายไป ไปสู่ที่ไหน วันในความฝันที่ฉันติดอยู่ในเส้นทางนี้ อยากหยุดแต่ไม่มีที่ให้หยุดพักใจ
ครับ
ถนนที่ไม่มีวันสิ้นสุด
อะไรนะ
ขับต่อไป
เสียงผี
ขับต่อไป เส้นทางนี้ไม่มีจุดหมายแค่ฉันกับเธอตรงที่ไม่มีจุดจบ หลงอยู่ในฝันที่ไม่เคยจางไป
มันเลย เดี๋ยวนะ
ตื่นเช้าขึ้นมา
มันเลยตี 2
ฟ้าก็สดใส แสงแดดอ่อนโยนส่องลงมาให้รู้สึกดีเสียงนกร้องเพลงและทำนองคำขานเริ่มวันใหม่
แต่ก็ไม่เป็นไรเช้าแล้ว เช้า เช้า
ไปด้วยรอยยิ้มอีกครั้ง ทน สดใส ใจฉันเต็มไปด้วยฝันมีความสุขที่ได้เจอวันใหม่เดินก้าวไปด้วยความหวังที่เต็มใจวันนี้จะเป็นวัน
เย้
ที่ดี
เสร็จแล้ว
ของเรา ถอยลมพัด กลิ่นดอกไม้ลอยมา ใจล่องลอยเหมือนกับเมฆบนฟ้าใส
จบแล้ว
เสียงหัวเราะแล้วผ่านหูไป
เจอผีมังกรไฟ
เริ่มวันใหม่ ด้วยความสุขล้นใจ ทน ที่สดใส ใจฉันเต็มไปด้วยฝันมีความสุขที่ได้เจอวันใหม่เดินก้าวไปด้วยความหวังที่เต็มใจวันนี้จะเป็นวันที่ดีของเรา
เย่เล่นจบแล้ว